สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับ พัสดุหนึ่งกล่องนะคะ กล่องใหญ่นะคะ อันนี้ก็ได้มาจากช่องน้าเล็ก Krittanai Channel นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าน้าเล็กได้ส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ โอ้ใช้เป๊กแกะปิดด้วย ตอนนี้ก็ลอกหน้ากล่องออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กล่องแบบนี้เป็นเวชภัณฑ์ นะคะ แกะยากนะ ไม่รู้น้าเล็กส่งอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยว หาช่องแกะตั้งนานนะคะ แกะออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่า อ้าว ตรงนี้ แล้วข้างนี้เขายกได้แล้วข้างนี้เขาทำไมยกไม่ได้ล่ะคะ ช่วยกันลุ้นนะคะ ว่าน้าเล็กส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ มองหาตะเข็บผนึกไม่เจอนะคะ ว้าว ถุงพลาสติก ว้าว ถุงพลาสติก โอ้โห อะไรเนาะนี่อะไร อันนี้เม็ดอะไร อันนี้ ออมลายกระหนกนะคะ ที่เคยบอกว่าอยากได้นะเล็กส่งมาให้แล้วนะคะ ก็มีออมลายกระหนก โอ้โห อันนี้มีดินด้วย อันนี้เป็นต้นอะไรคะ มีใบห้าแฉก ว้าว ต้นอะไรคะน้าเล็ก อันเนี้ย มีใบห้าแฉกด้วย อันนี้ อันนี้คือต้นอะไรเอ่ย ใช่ว่านดอกทองเขมรไหมคะ ใช่ไหมคะน้าเล็ก ดูในคลิปของน้าเล็กคล้ายๆนะคะ ว้าว สองชนิดนี้คือเป็นไม้ชนิดเดียวกันหรือเปล่าคะน้าเล็ก หรือว่าเป็นคนละชนิด หรือว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียคะ อันเนี้ย ใช่ว่านดอกทองเขมรที่น้าเล็กเคยออกคลิปหรือเปล่าคะ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ โอ้หนักพ่อดินนี่เอง ส่วนอันนี้คือโอ้โห น้าเล็กเก็บทากมาให้หน่อยทำไมล่ะคะเนี่ยตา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 ยยิ่งกลัวอยู่ด้วยอ่ะ ของแถมแบบนี้ ของแถมแบบนี้ไม่อยากได้ค่ะ โอ้ย อันนี้คือต้นอะไรคะน้าเล็ก เป็นใบเดียว แต่เลื้อยได้แน่ๆเลย เหมือนเคยเห็นในคลิปน้าเล็กนะคะแต่จำไม่ชื่อไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนกับ อะไรสักอย่างอันนี้ใบเหี่ยวใบแก่ แล้วใบลายของพยอมจะช้ำได้ไหมคะเนี่ยอุ้ย อันนี้ใบเขาออกรากด้วยนี่คะเนี่ย ขนาดใบแก่ๆเขายังออกรากเลย โอ้ยคงช้ำไม่ยากเนาะ โอ้เนี่ย เดินแล้วด้วย ตัวทากแบบนี้เขาเรียกว่าทากกินเลือดนะคะ เนี่ยทากแบบนี้เป็นทากกินเลือดนะคะ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเม็ดอะไร ก็ขอบคุณ ช่องน้าเล็กกิตตินัย Channel มากๆนะคะที่ส่งเมล็ดพันธุ์แล้วก็พันธุ์พืชไม้ต่างๆนะคะ อันนี้เม็ดอะไรคะสีแดงๆ คล้ายๆเหมือนเทียนหยดใช่ไหมเอ่ย หรือว่าเป็นเม็ดอะไรคะ อันนี้เป็นลูกอะไรนะ เห็นลงคลิปอยู่วันก่อนใช่ไหมคะ ได้มาเยอะเลย ก็ทุกอย่างที่ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมก็จะปลูกและก็อนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ต่างๆที่ จะสูญพันธุ์หรือว่ายังไม่สูญพันธุ์หรือว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่ใดนะคะ ก็ขอบคุณน้าเล็กมาณโอกาสนี้นะคะ ที่ได้ส่ง พันไม้ เมล็ดพันธุ์ หรือว่ากล้าไม้ต่างๆมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ เป็นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมไม่รู้จักเลยนะคะ แล้วก็จำไม่ได้นะคะ ที่ได้ลงคลิปไปหลายๆคลิปนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็ขอให้น้าเล็กสุขภาพแข็งแรงนะคะ หายจาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ปลอดภัยปลอดโรคนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ